สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ผม Paiwiliam124 นะครับผมวันนี้ผมจะมา รีวิวปืนนะครับผม arctic .50 นะครับผมเนื้อหานี้นะครับผมเป็นเนื้อหาที่แบบว่ารวบรวมปืนนะครับผมที่อยู่ใน Call of Duty นะครับผมคำเตือนคลิปนี้นะครับผมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมอย่าลอกเลียนแบบในชีวิตจริงนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับในเกมนะครับไม่ใช่ในชีวิตจริงนะครับผมต้องขอบอกย้ำอีกรอบหนึ่ง ห้ามโทษเกมนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย เราจะมารีวิว arctic .50 นะครับซึ่งปืนกระบอกเนี้ย มันเหมือนปืนพกแต่แม่งโคตรสั้นมากนะครับ ก็คล้ายๆเหมือนปืน Assault นะครับมารีวิวกันเลยดีกว่าครับผมเริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยครับผมปากกระบอกปืนนะครับผมใช้เป็น เครื่องเก็บเสียงนะครับผม แล้วก็ perk นะครับผม นี่ Headshot นะครับลองดูกัน กล้องเล็งนะครับผมใช้เป็น 3x 3x3 Tactical Scope A นะครับผมมา ส่วนแมกกาซีนเป็น 10 Max นะครับผมความจุก็เพิ่มไป 3 นัดแต่ความเร็วเคลื่อนที่กับเวลา reload นี่เพิ่มมากขึ้นนะเนี่ย ส่วนข้างหลังเนี่ย ใช้สไตล์ตัวนี้เลยนะครับ ปืนมันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม ส่วนลวดลายนะครับแป๊บนะมี นี่มีแลอยู่ นี่ผมขอเอาแลนะครับผมมันจะมี Iron Hunter นะครับผมอันนี้ผมได้มา นานแล้วแหละกับ Bundle Ground นะครับซึ่ง Bundle Ground นี่มันถือว่ามันโอ้ยเรืองแสงดีนี่เนี่ยมันจะมีแบบสีทองแดงนะครับ โอ้ผมว่านะสวัสดีสวัสดี มา เราจะมารีวิวปืนกันนะครับผม แป๊บนะ นี่ วิธีที่ให้มันล็อกอ่ะแป๊บนะขอตั้งมุมกล้องก่อนวิธีทำให้มันล็อกได้นะผมคือ ล็อกใน อ่ะถ้าแบบแรกๆนะผมมันจะเป็นปืนนี้เลยนะครับผมแต่ ผมใช้ปืนนี้นะครับ loadout นะครับผม มา สุ่มเหมือนเดิมนะผม สุ่มเหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มเลย นะครับ โอเคนะผม Search และ Destroy นะผม Hard Head นะผม ว้าว เฮ้ยทำไมเหมือนมี Body Slam อยู่วะเอ้ยต้องขอไปท่านผู้ชมด้วย ผมเห็นอ้าว ก็ นิ่งๆไว้ก่อนเลย มา
You're the last one.
เสร็จสิ้นแล้ว เอ้ยเดี๋ยว
Get ready for the next round.
รอบสองเอ้ยมารอบสามเลยนึกว่า ใช่ ตอนแรกมันรอบสองอยู่แต่ว่าตอนเนี้ยรอบสามแล้ว มาก่อนใครด้วยนะเอ้ยไม่มาก่อนดิ
Defend the objective.
มา
The enemy has the bomb.
แนะ นำว่าโหมดเนี้ยห้ามใช้ปืนลูก ใช้ปืน sniper เพราะยังไงแม่งต้องโดนแน่นอน ไม่ได้โดนนะ ความแม่นผมว่าไม่น่าได้อะ แป๊บนะ ผมขอปิดกล้องสักแป๊บหนึ่งนะ พอดีมันไปบางกล้องนะครับ
Bomb spotted.
อือหือ อยู่ไหนวะ บอดี้สแลม <laughs> โอเค ไปแล้วหนึ่ง น่าจะมีคนยิง เฮ้ยมันอยู่ใกล้วะ ต้องหาก่อนว่าศัตรูมันอยู่ไหน โอเคไปแล้วหนึ่ง เอ้ยไปแล้วหนึ่งคนแล้วมันอยู่ไหนวะ อุ้ยชิบอยู่ข้างหน้าอ่ะ ไม่อยู่ข้างหน้าดิ พันธมิตรไม่รู้อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ หาไม่เจอปะ อ่ะมันต้องมีคนไหนสักคนหนึ่งอะที่หาเจอแล้วแหละ เช็คฐาน A ดูเดี๋ยวไม่เอ๊ะ ไม่เห็นเว้ย
They have the bomb.
บอม เดี๋ยวนะ มันต้องอยู่ใกล้ปะเฮ้ยเชี่ย
Contact with enemy. Enemy in sight!
อือหือ
Enemy has dropped the bomb.
เยี่ยม ใช้ปืน sniper เยี่ยมมาก ก็รีวิวปืนไงปะโถ
Destroy the objective.
ไม่รู้ว่าคนดูเก่าๆนะครับ ที่เคยดู Call of Duty นะครับ Mobile นะครับอาจจะอยู่ไหม ถ้าไม่อยู่แล้วก็ เสียดายนะครับ เฮ้ยไม่เห็นเว้ย ไม่เห็นเรานี่ไม่เห็นนะครับ เฮ้ยใครมาอยู่ข้างนอก อุ้ยเชี่ยเฮ้ยเห็นด้วย
Enemy contact.
กูว่าแล้วมันไปตามน้ำตามเนื้ออย่างงี้ โอ้ย
Contact with enemy.
โปรแกรมอัดกูก็บัง แป๊บนะมันบังตรงซูมเลย อยู่ดีบางเฉยไม่ดิ
Targets in sight.
มาเราชนะนะครับผม ช็อตเด็ดมหาตภัย M4 Black Gold Royal โอ้โห เดี๋ยวนะระเบิดไงต่อ โอ้โห เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นอะไรบางอย่างแป๊บนะ เปิดกล้องก่อนนะ มา
Mission accomplished. Good work.
อ่ะ แบบใหม่นะครับผมจะปิดกล้องตอนที่ผมเล่นเกมอยู่นะครับ ตอนถ้าแบบตอนรีวิวอ่ะก็ ไม่ต้องก็ได้นะครับ ก็เพิ่งเฉยกันเลยSearch and Destroy ออกไปแล้วนะผมมา เริ่มจากหัวนี้ก่อนเลยมา ไม่เริ่มต้นอ่ะSearch and Destroy ออกไปแล้ว นะ มา Kill Confirm Dog Shipment นะ ท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในโหมด Kill Confirm นะครับผม ตอนนี้นำแล้ว นำตอนไหนวะ
Targets in sight.
และแม่งเล่นซะไวด้วยนะ อุ้ยชิ นะกูมองไม่เห็น เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย ปั๊มบังมุมเลย
Enemy in sight.
มึงนี่ไม่อยู่นิ่งจังวะ ใช้แม่งเลย
UAV online.
อยู่ไหนวะ โอ้โหมันลุมอย่างนี้ ลุมมึงลุมมันน้ำหัวอะไรวะ หัวจะปวด อ้าวได้ไซเอ็ด sniper
Changing mag.
แม่นเว้ยบอแม่น บอแม่นบอแม่น
Friendly airstrike incoming.
แม่ง ยิงนัดเดียวนกเป็นสองหวย
Friendly stealth chopper
ใครมันเอาจรวดมาวะ
ready.
จรวดเต็มหูกูเลยเนี่ย
Targets in sight.
นั่น แป๊บนะเบาก่อนเบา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 โอเค นะ หามุมก่อน มุมอยู่นี่จ้า มุมนี่ มา นั่น โอ้ fuck เอา โอ้แล้วมันไม่บอกวะ
Targets in sight.
Enemy contact! Enemy down! I'm hurt!
โอ้ย ครั้งหลังตามน้ำตามเนื้อเลยมั้ง โอ้โหว่าที่กูติดกูเลยเนี่ย
Enemy contact!
เดี๋ยว ไปแล้วหนึ่ง แม่ง ไอไปนี่หนักเลย
Targets in sight!
อุ้ยชิใครยิงวะ
Targets in sight!
โอเค เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ช็อตเด็ดมหาตาภัย คอฟฟี่2 3 4 ZGP 20 มิลลิเมตร แมนชิปให้เด้
Contact with enemy.
โอ้โห เดี๋ยวนะ สองคนเลยเหรอ แป๊บนะแป๊บนะสองคนเลยเหรอ มา เราอยู่อันดับ2นะครับผม มาทีหลัง แม่งเอ้ยมาทีหลังนี่หนักเลย kill confirm ไปแล้วนะครับผมเหลือแค่2โหมดสุดท้ายนะครับผมมา Free for all ก็คือ ตัวใครตัวมัน อยู่ใน map Take off นะ กูนึกว่าเครื่องบิน Take off ไปแล้วมั้ง ในชีพหาย ว้าว ยิงกันซะมันเลย เฮฮาปาร์ตี้สารพัดทั้งไหนเลยแม่งเลย หัวเจ็บมันจะปะจก มาดิครับ แป๊บนะผมมองไม่เห็น เฮ้ยเหมือนมึงอยู่ไกล สวัสดีครับ เฮ้ยเชี่ยอุ้ย อ้าย โถ่เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะนี่แน่ นำแล้ว เฮ้ยฝืนว่ะ นัดเดียวไปเลยทีนี้ กระปืนนั้นถือว่า ใช้ได้คล่องอยู่นะครับ สำหรับการรีวิวครั้งนี้นะครับผม ก็ถือว่า พอจะได้นะครับ กับปืน ไม่รู้ใครปลดล็อกไปยังถ้า ปลดล็อกแล้วก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับ นั่นตายแล้ว ชื่อปืนเลยวะภาษาจีนเลยนะโอ้โห ไม่ตรงลวดลายอ่ะเหมือนมันภาษาจีนปุ๊บไม่รู้นะ แป๊บนะ หามุมก่อน มึงไปไหนวะ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ยกูเช็คปืนพก ขอโทษทีที่ใช้ปืนพกนะครับเพราะว่า กระสุนเราหมด เฮ้ยมันเรียกมาวะ ชิบหายละ ขอแม่นก่อนขอบอแม่นก่อน อุ้ยใครอยู่ข้างหลังวะ ทักทายหน่อยสิแม่ง โหเดี๋ยวนะมึงใครนำวะ เฮ้ย เฮ้ยมันอ๋อ ไม่บอกไม่กล่าวเลยเนาะ แม่งอ้าว โทษทีปุ๊บ พอดีผมเผลอกด นะครับ จริงๆผมกดอันเนี้ย ช็อตเด็ดมหาตภัยผมเองนะครับ arctic .50 บอแมน สองนัดสองนัดที่เหลือไปเลยทีนี้20 นัดนะครับ มา ตอนเนี้ย กำลังจะ อะไรวะเขาดาวนะผมก็คือตอนเนี้ย เราจะกำลังจะปลดล็อกปืนนี้นะผมเป็นปืนจากประเทศเยอรมัน Mauser C86 หรือ 465 วะ 486 มั้ง คุยนั่นแหละก็รอดูแล้วกันว่าจะ ได้ใช้หรือเปล่านะครับ มาโหมดสุดท้ายนะผม Hard Point นะผมโอเคสวัสดีท่านผู้ชมนะผมวันนี้อยู่ใน Hard Point นะครับอยู่ใน Shipment นะครับผม ก็คือ โหมดอะไรวะ อ้าว5 ถึง 10 นาทีกูยังไม่ทันไหลไปซะแล้ว โอ้โหปืนกูอย่างลั่นเลย วะ ไหนวะอยู่ไหนวะฮะมันอ้าวไปไหนวะ โอ้ย ผมว่าผมรำคาญไอ้นี่วะ เฮ้ยมึงก็อย่ายิงสิเฮ้ย แม่งยิงนัดเดียวกูไปเลยทีนี้ และแม่งมาสักกี่หลังนี่ไหม กระติกกระใจมึงเป็นอะไรฮะฮะ มึงหยุด มึงหยุดได้ไหมมึงหยุดได้ยัง ไอ้นี่มึงผิวจังวะ มันไส้วะ มึงผิวจังวะนั่นไปแล้วจ้า และแม่งใช้มาเชนเต้ด้วยโอ้โหเย็ดเค งั้นก็ ตัวใครตัวมันแล้วกัน สงสารกูคน สงสารกูเถอะไอ้เหี้ยแม่งใช้ดาบกูเฉยเลย จัดการไอ้นี่ก่อน ไอ้นี่มันคิ้วโอ้โห ตายแล้วตายแล้วตายแล้วกูต้องจัดการก่อนเลยต้องจัดการก่อนเลยเพราะยังไง ไอ้นี่มีปืนก็ ไม่ชอบสไลด์กูนักใช่ไหม ชอบสไลด์กูนักใช่ไหม ทีเดียวเลยเอ้า เวนกูยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย แม่ง ขอใช้ปืนพกก่อนนะครับขอโทษที ขอโทษที่ได้ใช้ปืนพกนะเพราะว่า กูหัวร้อนว่ะ มาเชนเต้กูเอาแล้วเอาแล้ว สายนักมาเชนเต้ แม่งเอาแล้ว นี่ บอแมน บอแมนบอแมนใช่ไหม แม่นนักใช่ไหม แม่นนักใช่ไหม มันไส้ว่ะ ใครกล้าไหมล่ะมึง กูยิงแม่งเลย ไม่สนใจใครแล้ว สนแค่ว่ากูจะฆ่าไอ้คนผิวเนี่ย แม่งผิวกูเหลือเกิน นั่น โอเค โอเคผมไม่รู้ ว่าไปมาได้ไง แม่ง โอ้โหอย่างผิว อย่างผิวอ่ะสั่งสอนสักหน่อยวะ ไม่สั่งสอนดิ ในเกมนะครับไม่ใช่ในความเป็นจริงนะครับ นั่น หอมึงใช้ลูกซองใช่ หัวกูจะปวดแหละ ใครมันใช้ลูกซองวะ ใช้แม่งเลย ลูกซองแล้วแต่มึงแล้วกัน อ้าว โอเค อย่าหัวเราะแบบนี้แล้วกัน กูเลือกปืนผิด ไอ้นี่ก็มอจังวะ มึงไม่ชอบมอจังวะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตใช้ปืนคนใช้ปืนนะครับ ใช้ปืนที่ ไม่ได้อยู่ในคลิปด้วยนะ แบบนะ เฮ้ย มัน ผมไปเผลอกดว่ะ นั่น ถ้ามีคาตานะกูจะบอกไว้ก่อนเลยว่า ใครวะ ไหนไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหน ใครมันผิวอ่ะอ้าว โอ้ยสายผิว สายผิวมึงเอาอีกแล้ว สวัสดีกูสายผิวเอาอีกแล้ว ไอ้นี่สายผิวกูจัง แป๊บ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  แป๊บนึง หาทางก่อนหาทางให้มันดีๆก่อน ไม่ไงถ้าไปมั่วกูก็มั่วตัวเหมือนกันแหละ กดตะคูกูเครื่องนะมึง ไม่เคยเจอใส่ผิวเหมือนกันแหละ แม่งผิวกูเหลือเกิน ผิวยังใส่น้ำเลยเว้ย เฮ้ย ใครให้อนุญาตให้ใช้ข้างหลังวะ รู้สึกนั่น ดีดีมึงใช้มีดด้วยกัน มั้งนะ ไหน ไหน ใครมึงใช้ใครมึงใช้ สั่งสอนไว้ก่อนเลยมึงใช้ sniper นี่มีประโยชน์มากขึ้นไง ถึงแม้กูจะเปลืองด้วยกด เฮ้ย ว่าต้องจัดการเท่าไหร่หรอเปล่า นี่เลย นี่เลยจะให้กูเอาถนัด เฮ้ยเฮีย นัดเดียวไปเลย <laughs> นัดเดียวไปเลยนี่ ไอ้นี่มึงผิวจังวะ เขาจะเบิ้ลอย่างอื่นโอ้โห แมนจังเลยแมนจังเลยโอ้โห ไปเล่นสเก็ตบอร์ดที่ไหนมาก่อน <laughs> อันนี้ไม่ได้เหยียดนะ อันนี้คือ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พลิ้วจังวะ นั่นไปอีกแล้ว ไปแล้ว เหนื่อยจังวะ จากไอ้ ชิ้นนี้ผิวก่อน ช่วยยังไงกูไม่ไหว ถ้ามียังเหลืออยู่กูก็จะทิ้งแหละ ไม่เข้าใจจริงๆว่ะไอ้เหี้ยแม่งพลิ้วก็พลิ้วเกิน คือไม่ใช่อะไรหรอก สไตล์มันจะคล้ายๆเล่นสเก็ตบอร์ดมาแหละ แม่ คาบไอ้เหี้ยนี่ก่อน นั่น โอ้แม่งชอบวิ่ง ชอบวิ่งกูนักใช่ไหม อันตับใหญ่แม่งเลย ฮะมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนก่อนเลยสุด ขอไปสักคำเป็นสุภาพเลยนะผมแต่ว่าต้องใช้จริงๆเหรอวะ ต้องใช้จริงแล้ววะไม่ไหววะไอ้นี่ก็
Enemy in sight.
จริงๆถ้าเห็นสีหน้าลมก็ไม่ผมว่าไม่เห็นนะเพราะว่าผมปิดกล้องอยู่น่าจะใช่แหละ
Careful. Enemy swarm activated.
อันนี้ผมว่าเหนื่อยนั่นแหละ เหนื่อยกับใส่ผิวกูนั่นแหละแม่ง นี่ โอเคนะผมแพ้นะครับ เพราะว่ามันผิวเกินช็อตเด็ดมหาตภัย M13 โคตรจะลั่น ขอฉายาก่อนเลยว่า นักสเก็ตบอร์ดโคตรผิว โหดเกินถ้ามึงใช้คาตานะนะไอ้แค่ถ้าใช้คาตานะคงจะดีอ่ะ <laughs> คิดไหมท่านผู้ชมคิดไหมคิดได้เปล่า โอ้โห หน่วย10ร้อยพันหมื่นโอ้โห10,000 10,000เดี๋ยวนะขอดูหน้าก่อน ถ้าย้อนหลังได้กูคงงงแล้วว่ามึงทำอะไรวะ <laughs> ไอ้ ท่าอย่างปั่น ไม่ใช่ท่านะ โอ้โหตอนดีใจดีใจแม่งยังปั่น แหม นึกว่าวิชากังฟู ไอ้สัตว์เอ้ย น้ำตาจะไหล อย่างฮา ช็อตเด็ดคงจะมีในนี้แหละ ถ้าเป็นแบบดีใจนะ ช็อตเนี้ยแม่งต้องแบบว่าต้องดีแน่นอน ไม่ดีดิ ดีแต่แค่ว่า ปั่นเกิน โอเคไม่ต้องเขาดาวแล้วแค่ในคลิปนี้ได้ปืนแล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้าเป็น EP หน้าเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะผม โอเคนะผมถ้าใครชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่ออย่าลืมตามชม คลิปใหม่ๆจากช่อง PAI Williams กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมต้องขอลาไปก่อนนะผมพบใหม่คลิปหน้านะผม แต่อาจจะเป็นวันที่ ผมขอไปกันวันที่20เดือนไหนก็น่าจะเดือนนี้แหละ ใช่ปะวะ20นะครับประมาณ20นะครับก็ ขอลาไปก่อนนะผมพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม Say hi goodbye แล้วกันแล้วก็ อย่าลอกเลียนแบบใน ปืนด้วยนะครับผม ก็คือ ความบันเทิงเท่านั้นนะครับไปละบ๊ายบาย ปรับมุมไม่นี่ก่อนเลย เนี่ยมีปัญหานี่ที ไปแล้วครับบ๊ายบาย